อาหารสุดพิสดารใน dungeon meshi โดยในคลิปนี้ครับเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับอาหารในสุดพิสดารใน dungeon meshi กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรือรสชาติถ้าเขามีคำอธิบายบอกนะครับ นั้นเราไปเริ่มกันเลย โดยเมนูแรกนั่นคือค้างคาวและแมนเดรกชุบแป้งทอดนั่นเองครับ โดยแน่นอนครับ เมนูนี้มีแมนเดรกและค้างคาวยักษ์เป็นส่วนประกอบหลักของอาหาร และนำทั้งสองอย่างที่โดนสับจนละเอียด หรือไม่ก็โดนหั่นเป็นชิ้นๆนั้น เป็นทอดในน้ำมันมะกอกที่ได้มาจากกับดักใน dungeon นะครับ โดยแมนเดรกใน EP ที่แล้วผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าอาจจะมีรสชาติใกล้เคียงกับมันฝรั่ง ส่วนเนื้อค้างคาวนั้นผมขอ no comment แล้วกันนะครับ โดยเมนูต่อไปนั่นคือการรวบ3เมนูนะครับ ซึ่งมาจาก monster เดียวกัน อย่างซุปชุดเกราะเดินได้ ชุดเกราะเดินได้ผัดสมุนไพรและชุดเกราะเดินได้นึ่งนั่นเองครับ เหตุผลที่ผมพูดรวม3อันเลยนะครับ เพราะข้อมูลของอาหารเหล่านี้แทบจะไม่มีคือโผล่มาช็อตเดียวหรือตอนเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ และเป็นเมนูที่ทำจากสิ่งมีชีวิตเดียวกันนะครับนั่นคือชุดเกราะเดินได้ รวมถึงปรุงพร้อมกัน3เมนูในคลิปใน ตอนเดียวนะครับทำให้ข้อมูลมันมีน้อยกว่าเมนูอื่นสุดๆ และถ้าใครถามว่าทำไมชุดเกราะถึงกินได้นะครับ ที่จริงแล้วชุดเกราะเดินได้ใน dungeon meshi นั้น เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหอยมีเปลือก ซึ่งใช้ชุดเกราะเป็นเปลือกนะครับ ซึ่งในชุดเกราะหนึ่งจะมีหอยอยู่หลายตัว ซึ่งจะทำการเลียนแบบกล้ามเนื้อของมนุษย์และสามารถเคลื่อนไหวได้เหมือนมนุษย์นั่นเองครับ และถ้าถามว่ารสชาติเป็นอย่างไงนั้น ตามคำบอกเล่าของชิวชักนั้นบอกว่ามีรสชาติใกล้เคียงกับเห็ดนะครับ แต่ว่าจะมีกลิ่นสนิมขึ้นมาเล็กน้อย เนื่องจากมันใช้ชุดเกราะเป็นนั่นเองครับ โดยผมจะข้ามเมนูพื้นฐานที่ว่าไม่มีความแปลกใหม่ไปนะครับ อย่างผักสดรวมมิตรจากโกเลม ซึ่งเป็นแค่ผักสดที่ปลูกหลังโกเลมนะครับซึ่งผมว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แล้วก็ผักสดและไก่ตุ๋นกะหล่ำปลีเสิร์ฟพร้อมกับขนมปังครับ ซึ่งเป็นของที่ผมมาใน EP ที่ 4 ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรขนาดนั้นนะครับ โดยในเมนูต่อไปนั่นคือเซตอาหารจากแมลงสมบัตินั่นเองครับ โดยจะมีแยมแมลงสมบัติ แมลงไข่มุกเสียบไม้ แล้วก็แครกเกอร์แมลงเหรียญนะครับ โดยทางแมลงเหรียญหรือแมลงเหรียญแครกเกอร์นะครับ ในอนิเมะนั้นได้มีการบรรยายว่ามีรสชาติเหมือนกับปลาตัวเล็กๆนะครับ ประมาณปลาผัดหรือปลาปิ้งอะไรประมาณนั้น ส่วนอีก2เมนูนั้นไม่ได้มีการบอกรสชาติอย่างชัดเจนนะครับ แต่ในทางฝั่งแยมจากแมลงสมบัตินั้นจะออกทางรสชาติหวาน ส่วน แมลงเสียบไม้นั้นจะไม่ได้มีการบอกรสชาติเลยนะครับ แต่จะมีการบอกรสชาติอาจจะกรุบๆคล้ายๆกับตะขาบก็เป็นไปได้
Soaring past the night to trace the primal light. Let the clouds heal me of the stakes, gently wipe the sorrow of my life. I dream.
I dream.